เอาละครับวันนี้ได้มาเยี่ยมนะสวนผสมผสานของ มะนาวแป้นกับไอ้หนุ่มเครื่องวีนะครับที่บ้านในคลอง ตำบลพุทธสวรรค์นะครับอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับสองคนนี้นะครับสวัสดีผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะพี่ชายกับน้องสาวนะครับ นะฮะผู้หญิงก็มะนาวแป้นผู้ชายก็ไอ้หนุ่มเครื่องวีนะครับเจ้าของสวนนะครับวันนี้เป็นสวนผสมผสานนะครับด้านหลังเป็นมะพร้าวน้ำหอม
ใช่ครับ
เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะมะพร้าวน้ำหอม
มีน้อยนา
โอ้ นะมีน้อยนาด้วยนะครับ แล้วข้างในนั้นมีต้นทุเรียนด้วย
ต้นทุเรียนครับ
โอ้ต้นทุเรียนไหนเข้าไปดูชมต้นทุเรียนหน่อย ด้านนี้ด้านขวามือนี่เป็นแปลงอะไรเนี่ย
อมครับ
แปลงชะอมเท่าไหร่เนี่ยมีกี่ต้นเนี่ย
ประมาณ800ต้นได้
โอ้โห800ต้นเลยนะครับนี่ต้นชะอมนะฮะ โอ้โหนี่ใช้ระบบเทคโนโลยีนะสปริงเกอร์นะครับไม่ต้องถือสายยางรถนะครับ ถึงเวลาก็ครั้งละกี่นาทีอ่ะ
ประมาณ ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วก็ดับทีหนึ่ง แล้วน้ำเอามาจากไหน
จากแม่น้ำ
น้ำเพชรเลยใช่ไหม
แม่ประจักษ์ แม่ใช่ครับ
โอ้นี่อ่ะเนี่ยต้นทุเรียนเนี่ย นะครับนี่ต้นทุเรียนนะครับนี่
เราเพิ่งเริ่มจะปลูกทดลองปลูก
โอ้มีกี่ต้นครับปลูกไว้
ตอนนี้ก็มีอยู่20 ต้น
โอ้20 ต้นนี่ ต้นขนาดนี้กันเลยนะ โอ้นี่เริ่มงามแล้วเนี่ย
เป็นแปลงทดลองเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยปลูกก็ทดลองปลูกดูว่าก็เห็นมันใหญ่ดี
โอ้เป็น นี่นะฮะทุเรียนมีอยู่20 กว่าต้นนะครับ
ทุเรียนเงาะนุ่นเงาะเป็นเงาะ
โอ้มีเงาะอีกต่างหากออกหรือยังเงาะ
เงาะออกหมดไปแล้วครับ
เหรอ โอ้เนี่ยต้นทุเรียนนะครับปีหน้าได้กินแน่มองท่าเนี่ย งามมาครั้งที่แล้วนี่ยังต้นเล็กอยู่เลย นะครับนี่ก็ต้นทุเรียนนะครับนี่ โอ้นะฮะนี่ฝีมือของไอ้หนุ่มเครื่องวีเนี่ย
เอาช่วยแซม ทุเรียน
มีกล้วยมีอะไรด้วยแซมแล้วก็มีอะไรเนี่ยไอ้แดงๆนี่อะไรเนี่ย
ไอ้นี่มะนาวมะม่วงหาวมะนาวโห
โอ้
สมุนไพรสมุนไพร
มะม่วงหาวสมุนไพรนะแก้หวัดแก้โควิดอะไรได้นะบรรเทาได้ โอ้20 กว่าต้นในการทุเรียนนะฮะปีหน้าจะได้กินนะฮะ เดี๋ยวไปแปลง ชะอมหน่อยนะครับ นะครับอันนี้ก็กำลังเซลฟี่สบายอารมณ์เข้ากันนะฮะ นะครับอันนี้เป็นแปลงชะอมนะครับซึ่ง ตัดขายที่ไหนครับเนี่ย
แม่ค้ามารับที่สวนนะ
โอ้แม่ค้ามารับที่สวนนะครับ โอ้ปลูกไว้นะครับเยอะเลยทีเดียว นะครับ นะนี่สวนของมะนาวแป้นกับไอ้หนุ่มเครื่องวีนะครับ นะช่วยกันทำนะฮะแล้วก็มีลูกชายช่วยตัดหญ้า ช่วยอยู่ในครอบครัวด้วยนะฮะมีต้นอินทผลัมด้วยนะฮะ
มีครับอินทผลัม นู่นเป็นสวนมะนาวนะข้างล่าง
อินทผลัมด้วย แล้วข้างหลังก็เป็นสวนมะนาวนะครับ วันนี้เราจะมาขอรังผึ้งนะฮะ ที่บ้านในคลองสักลังหนึ่งนะครับนะเอากินเป็นยาซะหน่อย นะครับเห็นว่าอยู่ ถัดจากนี่ไปหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่ ต้นไม้ที่ว่ามีผึ้งเกาะนะขอนะครับขอ นะฮะเพราะว่าเป็นวิถีชุมชนนะครับ นะรังผึ้งก็เอามาทำเป็นอาหารได้น้ำผึ้งก็ทำเป็นยาได้นะครับก็ขอกันนะฮะวันนี้มาขอกันที่บ้านในคลองนะครับ ตำบลพุทธสวรรค์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับเนี่ย
บันได
มีบันได
ก็กรรไกรเตรียมตัด
โอ้กรรไกรเตรียมตัดนี่นะฮะ แล้วมีอะไรอีก
ไป กาบมะพร้าวเอาไว้ลน
อ๋อไฟกับมะพร้าวไว้ล้นหน่อยนะฮะแล้วก็มีบันได ต้องใช้บันไดใช่ไหม
ต้องใช้บันไดขึ้นหน่อยเพราะว่ามันเอื้อมไม่ถึง
นะ อันนี้ใครรับอาสาตัดครับวันนี้
ผมเองครับ
นี่ ผมเลยนะครับ ส่วน ภรรยานี่มีหน้าที่แบกบันได
บันได
โอ้โหช่วยกันทำกินน่าดูเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปกันครับเราไปกัน เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่บริเวณ ป่ากฐินนะครับ ชายไร่นะฮะชายบ้านนะครับ มาขอรังผึ้งนะฮะขอน้องผึ้งนะครับ ตอนนี้ไอ้หนุ่มผึ้งวีนะครับพี่เชียนก็กำลัง เตรียมทำลู่ทางอยู่ นะเข้าไปนะครับ นะฮะ ครับนี่ก็ ตอนนี้ก็จุดกาบมะพร้าวนะฮะ เพื่อขอรังผึ้งนะโอ้รังสวยพอสมควร นะฮะ โอ้เห็นพอสมควรนะฮะ ครับ ขอนะครับตอนนี้ นะฮะ รังผึ้ง สวยเลยนะฮะ โอ้ รังสีออกเหลืองๆนะครับ ตอนนี้มาอยู่ในมือของพี่เชียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับหัวน้ำโหมกดีด้วยนะครับ โอ้น้ำโหมกเลยนะฮะพอดีได้ขนาดพอดีเลยนะฮะ อันนี้คือวิถีชาวไร่นะฮะ เรียกว่าผึ้งก็จะมาอาศัยอยู่ ถึงเวลาคนเราก็จะมาตัดนะฮะเป็นวิถีเอาไป รับประทานเอาไปทำยานะครับ นะเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับนะนี่แหละฮะวิถีชุมชนเราอยู่กับธรรมชาติ ในเมืองไม่มีนะครับอย่างนี้ นะครับในเมืองไม่มีนะฮะ นะเดี๋ยวเขาก็ไปสร้างใหม่เราไม่ได้ฆ่าเขานะฮะ นะฮะนี่หลังใหญ่ๆเลยนะฮะ นี่ฮะ นี่นะหลังใหญ่ๆเลยนะครับ นะหลังใหญ่ๆมาแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะฮะหลังเป็นผึ้งอะไรครับเนี่ย
พึ่งรีเขาเรียกผึ้งรี
โอ้ผึ้งลีนะครับ เป็นผึ้งลีนะครับก็หัวน้ำหวานใช้ได้เลยใช่ไหม นะฮะ เดี๋ยวเราจะ นำไปที่บ้านนะครับนะจะไป แต่งจะไปทำอะไรก็ว่ากันไปนะที่บ้านนะครับ ก็รังผึ้งก็มาอยู่ในมือของพี่เชียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาตัดเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นรังลักษณะค่อนข้างจะหนักไปทางอายุมาก นะครับสังเกตว่าเป็นสีออกน้ำตาลเข้มนะฮะ รังไม่เป็นสีเหลืองนวลนะฮะ นะไปเจอเอาเรียกว่าเจอยามขวานบิ่นนะครับเจอไม่งามเมื่อขวานบิ่นนั่นเองนะฮะตอนนี้รังผึ้งนะครับมาขอ น้องผึ้งที่บ้านในคลองนะครับพุทธสวรรค์แก่งกระจานเพชรบุรีนะครับ ก็มีดารารับเชิญไม่ได้ช่วยอะไรเลยคนหนึ่งนะฮะ นะครับมาช่วย <laughs> นะมาถ่ายเซลฟี่อย่างเดียวนะครับอันนี้เป็นบ้านน้องชายพี่เชียนใช่ไหม บ้านน้องชายนะครับน้องชายก็นั่งอยู่ นะฮะก็เรียกว่ามีหน้าที่ปลูกนั่นปลูกนี่มากมายส่วนมากจะเป็นมะนาวชะอม แล้วก็มะพร้าว นะครับนี่นะฮะ โอ้ที่เนี่ยยาวไปจนสุดถนนเลยใช่ไหม ติดถนนเลยนะครับนะ ครับนะฮะที่นะฮะเนี่ยแบ่งเป็นล็อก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  นะครับ นะบรรยากาศดีนะครับแต่ว่าช่วงนี้จะอบหน่อย ฝนทำท่าว่าเหมือน ฝนจะตกนั่นเองนะครับ ก็ มาซื้อที่ที่นี่เขาบ้างนะ มาทำไร่บ้างนะลักษณะให้อยู่ชาวไร่ นะครับ นั่ง ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเซลฟี่อย่างเดียวหลบล่ม นะ นะนี่คือ วิถีชุมชนนะครับที่ บ้านในคอนะครับตำบลพุทธสวรรค์ อำเภอแก่งกระจานนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะฮะช่องป๊ะป๋าพาลุย03วันนี้นะครับ มาถ่ายทำไร่ผสมผสาน แล้วก็มาขอน้องผึ้ง หนึ่งลังด้วยกันนะครับ อยากจะได้หัวน้ำหวานไป ทำยานั่นเองนะครับ วันนี้ก็ได้สมความปรารถนาและต้องขอบคุณ นะครับ เจ้าแม่สายแจมมะนาวแป้นด้วยนะครับ นะฮะไปแอบที่เสาอีกแล้วนะ เป็นปกติธรรมดานะครับ ของสาวคนนี้นะฮะ เก่งแต่เก่งมากเลย เวลานั่นนะโอ้เดี๋ยวถ้าอะไรเงี้ยพอถึงเวลาแล้วหลบหมดนะ ครับ นะครับ ในคลิปนี้คงจะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ช่องป๊ะป๋าพาลุย03ด้วยนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณร้านวงเดือนเคมีภัณฑ์ตลาดเข็มเพชรด้วยนะ ที่ให้การอุปการะสนับสนุน ช่องป๊ะป๋าพาลุย03มาได้ด้วยดีนะครับ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ